วิธีการแต่งกิ่งเมื่อต้นมันแก่นะคะ ถ้าต้นแก่สูงเกินไปก็เอื้อมไม่ถึง เพราะฉะนั้นก็จะมีวิธีก็คือตัดนะคะ แล้วก็เลี้ยงแขนงขึ้นนะคะ พอเลี้ยงแขนงเสร็จปุ๊บ แขนงนี้ก็จะมีความแข็งแรง เห็นไหมคะ
ไม่เหมือน
อันนี้คืออีกเทคนิคหนึ่งในการปลูกโกโก้นะคะเนาะ เมื่อต้นโกโก้อายุเยอะขึ้นนะคะ
อืม
ใหญ่ก็ใหญ่อยู่นะครับ
อืมอืมอืม
การเก็บโกโก้นะคะ จะเก็บลูกประมาณเนี้ยค่ะเขาเรียกว่าสุกประมาณ 50%
อันนี้ต้นตอนนี้อายุเท่ากันกับข้างในไหมหรือ
พอๆกัน
ขึ้นไปได้ถ้าได้ถึง
ข้างพอๆกันเหรอ
80% นี่กำลังดีค่ะ
อืม
รสชาตินี่ค่ะ
จะดูใบอ๋ออาจจะเป็นเพราะแขนงใหม่ที่เขาแยกออก
เนาะอันนี้คือวิธีการเก็บ
ใช่ครับ
มาใบมันก็เลยเป็นแบบนี้
ใช่ไหม
มันดูแตก แตก
อืมอืม
ต้น
อืม
แตกกิ่งแต่
อันนี้ก็
อืมอืมอืม
กิ่งใหม่ เนาะ
เนี่ยที่พี่บอกเมื่อกี้ที่ผมให้พี่หน่อยว่าอะไรที่
แล้วก็ตัดให้เป็นทรงพุ่ม
เขียวอัน
ให้แสงแดดเข้าถึงเนาะ
ใช่ ใช่ไหมผมเคยสังเกตว่า เออใช่ไหมทำไมอ่ะ
ค่ะ อันนี้คือการแต่งกิ่งนะคะ ให้มีความโปร่งโล่งเนาะ แล้วก็จะทำให้แสงแดดเข้าถึง นี่ อันนี้ก็เป็นตะขอเกี่ยวนะคะ เกี่ยวลูกโกโก้ เอ็มพี่ขอลูกหนึ่งได้ไหม <laughs> ทดลองนะคะ ทดลอง นี่ โอ้โปะ นี่
โอเคค่ะ
ตกลงมาก็ไม่แตก <laughs> โอเค คนสวย
โอ้
เก็บหน่อย นี่ เราจะให้คนสวยเก็บลูกโกโก้นะคะ ไหนถ่ายรูปถ่ายรูปถือไว้